เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นรถวิบากนะครับลูกค้านะอ่าเป็นรุ่น YAMAHA WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นะครับผมคันนี้แต่งสไตล์ Enduro มาแบบเต็มๆเลยนะครับลูกค้าสติกเกอร์แต่งนะเป็น Red Bull นะฮะเป็นสีน้ำเงินตัดแดงสวยๆแบบนี้นะฮะมีการ์ดแฮนด์แต่งนะครับผมสติกเกอร์แต่งสวยๆเลยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะฮะคือแต่งมาครบจบ เลยนะครับผมไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้แล้วนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างๆเลยดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าล้อสีแดงดุมสีน้ำเงินลวดสีขาวนะสวยๆเลยนะฮะเครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น โลเพียงเท่านั้นนะครับผม สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้ารถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเลยนะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบครับท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ เอฟ เอ็ม เอฟ นะฮะอ่ามีท้ายสั้นแต่งมาให้ด้วยนะครับผมรถสวยสภาพดีมากๆครับลูกค้าใครที่กำลังหาวิบากขับขี่อยู่นะผมแนะนำเลย อ่าประมาณนี้เลยนะฮะครบจบในที่เดียวเลยนะฮะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ